สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนคะมาค่ะ วันนี้มาพาเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมอีกแล้วนะคะ ว่า จะเอาไปทำเมนูอะไรดีเนาะค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ จะเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพื่อนฝรั่งเขาอยากกินค่ะ ดูนะคะมันโตไวพึดค่ะ ฝนมันลำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลยอ่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อน ดู โตไวพึดนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ปาดงามงามเลย เป็นกอเป็นกอเลยนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมาว่ากลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้งนี่ค่ะ โหงามจังเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งกล้องเก็บไหมคะนี่ค่ะนู่นค่ะ มาค่ะเดี๋ยวนะตั้งกล้องเก็บดีกว่า แต่ส่องให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะนู่น เห็นไหมคะนู่น ขึ้นไวยาวยาว <laughs> ขึ้นไวยาวขึ้นเร็วยาวไวแท้ค่ะ มาเดี๋ยวนะตั้งกล้องเก็บให้เพื่อนๆดูสักน้อยเนาะค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆมา ก่อนนี้ก่อนเลยเนาะงาม นี่ค่ะ ต้นกำลังเก็บกำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ จะเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็ตัวเราจะเอาไปทำกับข้าวด้วยค่ะ เก็บไปไว้อาทิตย์นึงมันก็หมดนะคะกินใส่นู่นใส่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ทำกับข้าวนะ ผัด ใส่แทนใบกะเพราใส่ แทนได้ทุกอย่างเลยค่ะ ฝนปล่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ นี่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ตกเยอะนะ นี่ค่ะ จิ้มแบบนี้สัก <laughs> แป๊บเดียวก็เต็มแล้วมั้งนี่ค่ะ โอ้ไม่เอาเยอะหรอกค่ะ เอาพอกินเนาะ เยอะแยะเต็มป่าค่ะเพื่อนๆค่ะ กระเทียมป่าเดนมาร์ก ก็จะเลอะๆหน่อยนะคะวันนี้ ดูค่ะ เอากอไหนกอไหน <laughs> มันงามค่ะ ไม่รู้จะเอากอไหนค่ะ น้องเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ นี่ค่ะ มาเราย้ายกล้องมาทางนี้ นะคะ เห็นบ่อนี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวนะจะเอาตรงนั้นนะคะนั่นงามๆนะ นี่ค่ะ ปีนี้ไม่ได้เก็บเห็ดหูหนูเลยนะคะ เมื่อกี้นาเห็นมันออกอยู่เดี๋ยวนาจะเดินไปดูสักหน่อยก่อนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนาจะเอาก้อนนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ งามงาม <laughs> งามมากค่ะ ฝนตกก็จะแฉะๆหน่อยนะวันนี้ค่ะ อืมนี่ค่ะ งาม อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป่าทรายนะคะนี่ เห็นไหมคะ ป่าทรายก็จะงามอย่างนี้นะคะ ดูค่ะมันเป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ เพื่อนๆ โอ้ยจิ้มเอาจิ้มเอาแล้วค่ะ ดูค่ะเพื่อน <laughs> เจ้าก้อนไหนคะนี่ ดูค่ะมันเป็นกอเป็นกอเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ งาม โอ้ย โอ้ย งามค่ะ ต้นนี้งามค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลยค่ะ ป๊าด นู่นค่ะเพื่อนๆ เขียวเขียว นะคะเพื่อนตัดกระเทียมกันค่ะนี่ค่ะ กออย่างงามเลยกอนี้ นี่ค่ะ งามมากเลย นี่ค่ะ งาม นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆมาจะตัดตรงนี้อีกกลุ่มนึงนะก็พอแล้วนะคะนี่ค่ะ มันเต็มแล้วค่ะตะกร้า พอละเอาไปแค่พอกินนะคะ งามงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นปะ กลุ่มนี่งามงาม ปาดอย่างงาม อือ นี่ค่ะ เปื้อนขี้ดินนะคะเนี่ยฝนมันซอยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน งาม โอ้ยเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดแล้วค่ะเพื่อนค่ะ พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลงานค่ะ เต็มเลย แป๊บเดียวค่ะนู่นค่ะ เห็นปะคะมันกำลังขึ้นอุปุปิปิเต็มไปหมดเลย นู่น กำลังกินเลยนะคะเพื่อนๆนู่นที่ยาวก็ยาวที่มีก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะนาขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ มันเยอะค่ะพอละเอาแค่พอกินนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้านี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ นะคะ